はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเดนสินะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลงคนระดับยากตัวใหม่ตัวที่ 3 กันแล้วนะครับก็ได้มีการอัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2024 นะครับซึ่งตัว quest นี้จะอยู่ที่ตรงบริเวณทางทิศเหนือของเขตหิมะคุวาริสุนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นตำแหน่งล่างขวาตรงนี้เลยซึ่งเราจะเข้า quest จากในแผนที่ก็ได้หรือว่าจะมาที่ตำแหน่งนี้แล้วก็ทำการสำรวจที่ระยะตรงนี้ก็สามารถเข้าตัว quest ได้เช่นกันนะครับและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของ quest นี้กับตัว quest Planetcrusher Blitz นั่นเองนะครับก็เป็น quest ที่เราสามารถเราได้สูงสุดทั้งหมด 4 คนด้วยกันแล้วก็ได้เจอกับตัวบอส Dark Falz Dalion ที่จะเป็นเลเวล 85 กันเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้จะมีแค่ระดับอันนี้แค่ระดับเดียวนะแล้วก็ถัดมาจะเป็นการเข้าตัว quest นี้สำหรับการเข้าตัว quest นี้นะครับก็คือจะดูที่ตัวแต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 4,050 ขึ้นไปถึงจะสามารถลงตัว quest นี้ได้นะครับก็จัดว่าเป็นแต้มที่ค่อนข้างจะสูงในระดับหนึ่งกันนะแล้วก็การผ่าน quest นี้ก็คือทำการกำจัดตัวบอสให้ได้แล้วก็การล้มเหลวของ quest นี้นั้นจะมี 2 อย่างด้วยกันนะครับก็คือมีการสิ้นสภาพก็คือมีการตายเนี่ยครบทั้งหมด 5 ครั้ง quest ก็จะล้มเหลวหรือว่าใช้เวลาจนหมดเนี่ย quest ก็จะล้มเหลวด้วยเช่นกันนะครับซึ่ง quest นี้ก็ยังเหมือนเดิมก็คือมีเวลาในตัว quest ทั้งหมด 15 นาทีด้วยกันนะครับภายใน 15 นาทีนี้ต้องกำจัดตัวบอสให้ได้แล้วก็ห้ามนอนเกิน 5 ครั้งด้วยถึงจะเป็นการผ่านตัว quest นี้นะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดพื้นฐานถัดมาก็จะเป็นของ drop กันบ้างนะครับสำหรับตัวของ drop ที่เราจะได้รับมาครั้งแรกเมื่อทำการผ่านนะครับก็คือจะเป็นตัว item ชิ้นนี้มันจะเป็น item accessory นะครับที่จะมีชื่อว่าโมจิริ Legion Mark นั่นเองนะครับมันจะเป็นตัว accessory ที่มันจะเป็นตัว Legion Mark ที่แบบเป็นแบบเวอร์ชันมินิที่จะมาอยู่ตรงบริเวณไหล่ของตัวละครของเรานะครับซึ่งอันเนี้ยจะได้มาทั้งหมด 2 ชิ้นก็คือสามารถใช้งานได้กับทุกตัวละครกันเลยแล้วก็เป็น item ที่จะไม่สามารถซื้อขายกันได้นะครับก็คือเป็น item ที่เป็นการบอกว่าเรามีการผ่านตัว quest ระดับยากตัวนี้กันแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของพิเศษที่ได้รับมาแค่ครั้งเดียวต่อ ID นะแล้วก็ถัดมาจะเป็นของ drop กันบ้างสำหรับตัวของ drop นะครับก็คือจะมีการ drop ตัวอาวุธระดับ 11 ดาวนะครับอันนี้มันจะเป็นหนึ่งในจุดที่มีการ drop 11 ดาวนะกับตัวอาวุธซีรีส์วินการ์ดนั่นเองนะครับกับอาวุธซีรีส์วินการ์ดเนี่ยก็คือเป็นอาวุธ 11 ดาวที่เรียกได้ว่าดีที่สุดในตอนนี้จะมีการ drop ตัวชุดเกราะ 9 ดาวมีตัว Preset Skill Level 1 ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น item ที่เรียกได้ว่า drop ทุกครั้งที่มีการผ่านกันเลยนะครับจะมีพวก camo พรางอาวุธแล้วก็ดอกไม้ต่างๆที่ก็มีการได้รับกันมาตามปกตินั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดของ drop ของตัว quest นี้แล้วก็ทีนี้เราไปลุย quest กันเลย โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เมื่อทำการเข้าตัว quest มาปุ๊บ เราก็จะไปอยู่ที่ตรงบริเวณห้องรอตรงนี้นะครับ ที่จะมีทั้งยาฟื้นเลือด ยาช่วยให้เราสามารถทำการเก็บกันได้ แล้วก็เวลานับถอยหลังนั้น มันจะเริ่มเป็น mechanic แบบใหม่กันแล้วนะครับ ก็คือถ้าหากว่าทุกคนในตี้เนี่ยพร้อมกันแล้ว เวลานับถอยหลังนั้นก็จะน้อยลงไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้า quest มาปุ๊บ ก็อย่าลืมทำการเก็บยาให้เรียบร้อยกันก่อนที่ตัว quest จะเริ่มกันด้วยกันแล้วกันนะครับและเมื่อเข้าตัว quest มาปุ๊บ เราก็เจอกับตัวบอส Dark Falz Dalion นะครับ ซึ่งใน phase แรกนี้จะยังมี mechanic ไม่เยอะมาก ซึ่งก็คือจะให้เราทำการโจมตีเจ้าตัวเล็กๆ 2 ตัวที่อยู่ทางด้านซ้ายกับขวานั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมี mechanic ตรงที่ว่าถ้าหากไม่มีใครไปอยู่ในบริเวณวงของตัวลูกน้องของมันนะครับ มันจะมีการยิงกระสุนที่มันจะเป็นกระสุนท่าแบบเป็นลูกระเบิด ก็คือมันจะแบบเป็นลูกที่ใหญ่ขึ้นมา และเมื่อกระทบกับพื้นหรือกระทบกับเป้าหมายเนี่ย มันจะมีการระเบิดที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ มันเลยจะเป็นตัวบอสที่จำเป็นต้องมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในวงของตัวลูกน้องพวกนี้ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มันใช้งานท่านี้นั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็แบบว่าทำการหลบการโจมตีทำการตีตัวมันไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเฟสแรกกันเลยนะครับ เมื่อทำลายมือทั้งสองข้างของบอสเรียบร้อยแล้วนะครับ บอสจะมีการใช้ท่าโจมตีใหญ่ที่จะมีการบอกเป็นวงสีแดงเนี่ยค่อยๆขยายตัวออกมานะครับ แต่มันจะมี space ช่องว่างที่เรายังสามารถหลบการโจมตีได้ก็แค่วิ่งไปหลบตรงนั้นก็พอแล้วนะครับ หรือว่าถ้าหากใครที่วิ่งไปไม่ทันเนี่ยก็สามารถใช้วิธีการป้องกันหรือการ dash หลบการโจมตีก็ได้เหมือนกันนะครับท่านี้ยังเป็นท่าที่เรายังสามารถป้องกันหลบหลีกการโจมตีได้อยู่นะ ซึ่งบอสจะมีการใช้ท่านี้ทั้งหมด 2 ครั้ง แล้วก็ในครั้งที่ 3 นั้นก็จะเป็นการที่เชิดมือทั้ง 4 มือออกมาตามแต่ละมุมก็แค่หลบไปตรงกลางก็สามารถหลบการโจมตีได้กันแล้วนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่เฟสที่ 2 ซึ่งในเฟสนี้ บอสจะมีการใช้มือเนี่ยถึง 4 มุม 4 อันกันเลยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องกระจายตัวไปอยู่ในขอบเขตของมือทั้ง 4 มือเหมือนกับในเฟสแรกนะครับเพราะป้องกันไม่ให้บอสมีการยิงกระสุนใหญ่ออกมาแล้วเนอะแล้วก็เมื่อทำการโจมตีไปสักพักหนึ่งเนี่ยบอสก็จะมีการนำมือออกมา แล้วก็จะทำการฟาดด้วยตัวเองกันเลยนะครับ ซึ่งท่าฟาดอันนี้มันจะเป็นท่าฟาดที่มันจะเป็นแบบการโจมตีส้มก็คือการโจมตีที่เราจะไม่สามารถป้องกันการโจมตีได้ จะเป็นต้องรีบวิ่งหนีออกมาจากวงให้ได้นะครับ และเมื่อทำลายมือทั้ง 4 ข้างของบอสเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้าสู่ phase ที่ 3 จะเป็น phase ที่เราจะมีการใช้งานปืนใหญ่กันแล้วนะครับ เป็นการบังคับใช้งานตัวปืนกันเลยนะ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็น phase ที่จะต้องใช้ปืนอันนี้ในการสู้กับตัวบอสต่อไปนะครับ โดยบอสนั้นจะมีการเชิดมือออกมาเหมือนเดิมทั้ง 4 มือ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีเป้าสีส้มเป็นคริสตัลที่เราสามารถทำการโจมตีทำลายได้ แล้วมันจะมีอยู่แค่อันเดียวที่จะมีจุดอ่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะมีให้ทั้งหมด 4 เป้าก็แค่ทำการโจมตีไปเรื่อยๆ หาดูว่าอันไหนที่มันมีจุดอ่อนที่เป็นสีเหลืองส่องสว่างออกมา ก็คือตรงนั้นน่ะมันจะเป็นจุดอ่อนที่เราสามารถโจมตีลดเลือดบอสกันได้ แล้วก็ทำการหลบการโจมตีของบอสไปเรื่อยๆ แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ยบอสจะมีการเชิดตัว puppet ตัวหุ่นออกมาตรงกลางนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำการตีมาจนตายได้ เราจะได้รับกระสุนพิเศษที่จะเป็น action ที่ 3 ของตัวปืนนะครับ action แรกของปืนเนี่ยเป็นการกดโจมตีปกติค้างไว้ ซึ่งถ้าหากว่ากดค้างไว้ตลอดเนี่ยมันจะมีการ boost damage กันด้วยนะครับ ส่วน action ที่ 2 นะจะเป็นการที่ใช้ดาบฟัน ซึ่งจะเป็นค่าโจมตีแบบระยะใกล้ ซึ่งก็ใช้ในการโจมตีใส่ตัวบอสตอนที่มันพุ่งเข้ามาในฉาก หรือว่าโจมตีตัวหุ่นเชิดตรงกลางก็ได้ แล้วก็ action ที่ 3 ก็คือเมื่อเราทำลายหุ่นเชิดเสร็จปุ๊บก็จะได้กระสุนพิเศษอันนี้มา ซึ่งจะเป็นกระสุนที่มี damage ที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ ก็จะแนะนำว่าให้ยิงทำลายตัวคริสตัลของตัวบอสตรงนี้นะ ก็คือเพื่อแบบเป็นการเร่งหาจุดอ่อนว่าจุดอ่อนของตัวบอสเนี่ยอยู่ตรงไหนก็สามารถใช้กระสุนนี้ในการโจมตีกันได้นะครับ
アークス各員に通達。ルシエル内部に出現した強力なエネミーに対して攻撃を開始します。アークス各員は任務への参加をお願いします。新たなエネミーが出現。強力なエネルギー反応です。優先して攻撃してください。新たなエネミーが出現。強力なエネルギー反応です。優先して攻撃してください。
新たなエネミーが出現。強力なエネルギー反応です。優先して攻撃してください。新たなエネミーが出現。強力なエネルギー反応です。優先して攻撃してください。体勢を崩しました。攻撃を集中してください。新たなエネミーが出現。強力なエネルギー反応です。優先して攻撃してください。新たなエネミーが出現。強力なエネルギー反応です。優先して攻撃してください。体勢を崩しました。攻撃を集中してください。
分離体が消滅。残るは本体だけ。
แล้วเมื่อเราโจมตีจนบอสเลือดลดลงเหลือ 20% ก็จะเข้าสู่ phase ที่ 4 phase สุดท้ายนะครับ เป็น phase ที่บอสจะลดลงมา แต่ว่าก็ยังมีการใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยในการโจมตีใส่เราได้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็แค่จำ movement การโจมตีของบอสแล้วก็หลบการโจมตีให้ได้ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยก็แค่ทำการโจมตีใส่หัวบอสไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถเอาชนะตัวบอสกันได้ไม่ยากกันอยู่แล้วนะครับ
エネルギー反応低下。もう少しです。
โอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดวิธีการต่อสู้แล้วก็เทคนิคในการรับมือกับตัวบอส Dark Falz Dalion นั่นเองนะครับก็เป็นตัวบอสที่มีความยากขึ้นมาระดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการที่เราต้องมี damage พอสมควร แล้วก็การใช้งานตัวปืนที่อาจต้องมีการจับมีการลองใช้งานกันสักหน่อยถึงจะคล่องตัวนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้ตัว quest นี้นะครับก็จะยังมีตัว งานเสริมมาเล่นในตัว quest นี้กันด้วยก็คือจะเป็นงานของ NPC เรียเมนะครับมันจะมีงานอันที่ 3 ที่จะเป็นการลงตัว quest นี้ถ้าหากว่าผ่านได้1ครั้งเนี่ยก็จะได้รับตัวโกลแมนครั้งที่ 2 มากันด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นงานแบบรายวันกันเลยนะแล้วก็จะมีทั้งตัว title ที่เป็นตัวฉายากันอยู่ด้วยนะครับมันจะเป็นฉายาที่จะอยู่ในหัวข้อ quest แล้วก็จะเป็น quest ระดับยากซึ่งก็จะเป็นการที่ให้เราผ่านเนี่ยให้ครบตามจำนวนนะครับตั้งแต่ 1 ครั้ง 10 ครั้งแล้วก็ 30 ครั้งนะครับซึ่งครั้งที่ 30 เนี่ยก็จะมีตัว N Master Q กันเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถมาทำการลงค่อยๆ เก็บจำนวนแล้วก็ได้รับของรางวัลกันตามปกตินั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว quest ในครั้งนี้ แล้วก็ถ้าหากว่ามี quest ระดับยากอันใหม่เข้ามาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน